ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้วันที่ 19 มกราคม 2567 ค่ะ มีรถไถนิวฮอลแลนด์ขนาด 100 แรง มานำเสนอ 1 คันนะคะ นิวฮอลแลนด์100 แรงค่ะ มีเล่มให้นะคะ มีเล่มทะเบียนให้ค่ะ ชุดโอนก็น่าจะมีครบนะคะ เอกสารต่างๆค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็ผาน 5 นะคะ ผาน 5 นี่ ใบเต็มสวยๆอยู่นะคะ ราคาคันนี้ 435,000 บาทค่ะ 435,000 บาทนะคะ ยางสวย 4 เส้นค่ะ ยางสวย 4 เส้น แรงดีไม่มีตกนะคะ ไถปรับพื้นที่บ่อ ทั้งวันความร้อนก็ไม่ขึ้นนะคะ อันนี้ปรับพื้นที่บ่อที่หลังร้านของเราเองนะคะ เบอร์โทรศัพท์ฝากไว้ก่อนเนาะค่ะ ติดต่อเฮียแกโดยตรงก็ 085-087-6581 ค่ะ หรือว่าติดต่อเจ๊ก็จะเป็น 088-036-0853 นะคะ หน้าร้านของเราก็ยังยืนเหมือนเดิมนะคะ ยืนเหมือนเดิม มีคูโบต้า L 4508 DI แล้วก็ DI Special มียันมา 49 แรง มี L4018 DT แล้วก็มี ST นะคะ แล้วก็มี L3608 SP ค่ะ มีนะ มี อยู่หน้าร้านหลายคันอยู่นะคะ 10 กว่าคันอยู่นะคะ มี DC 60 เป็นรถเกี่ยวก็มีค่ะ มี Ford 7710 2 เพลาอีกคันนึงนะคะ มีจอห์นเดียร์ 55 แรงจอดอยู่บนโน้นค่ะ ยังไม่ทันได้เอารีวิวสักครั้งเลยนะคะ ตัวจอห์นเดียร์ค่ะ แล้วก็มีฟอร์ดเข้ามาเมื่อวานฟอร์ด4830เหรอจำรุ่นไม่ได้ฟอร์ด48เป็นสองเพลาอ่ะ อันนี้ทั้งดันทั้งไถนะคะไปพร้อมกัน แรงดีนะคะ ค่ะ พวกหม้อน้ำก็ปกติดีนะคะ รถ ค่ะ รถไม่มีอ้ายนะคะ รถไม่มีอ้ายค่ะ พวกเกียร์มันเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวผมบรรยายให้ฟังนะครับ อันนี้ เกียร์ตัวหลักตัวนี้จะมี 4 เกียร์นะครับ 4 เกียร์อันนี้จะเป็น low M high หรือเร็วช้ากลางนะครับ มี 3 ตัวนี้ 4 ก็จะเป็น 12 เกียร์ ด้านนี้จะเป็น shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็เบรกให้คลัตช์เบรกนะครับคันเร่งนะครับ ตัวนี้ที่ยกหางนะครับ ยกหาง ยกหางหลังตัวนี้ draft ตัวนี้ draft control นี่ยกหางนะครับ ตัวนี้ control ใบมีดนะครับ ยกใบมีด พวกนี้อุปกรณ์เสริมนะครับ2ตัว พวกนี้ยังไม่ได้ไล่ไม่รู้อะไร ตัวนี้เป็นเบรกมือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะครับ เทียบกัน เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ 4 สูบ มีเทอร์โบนะครับ100แรง
ค่ะ อันนี้ช่วงท้ายนะคะ ท้ายก็แห้งดีอยู่นะคะ
ไปยืนอยู่ตรงกลางตรงนั้น
ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้1คันนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 0880360853 0850876581 ค่ะ